ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในช่องของ One Happy วันนี้นะครับพี่มีหนึ่งคำถามนะครับจะมาถามน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับว่าสิ่งมีชีวิตนะครับเมื่อ ห้าแสน ปีก่อนนะครับมันมีรูปร่างหน้าตาลักษณะยังไงครับคืออันนี้เป็นอะไรที่แบบอยู่ดีๆมันก็มีคำถามนี้ขึ้นมาในหัวนะครับแล้วก็อยากรู้มากใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับเพราะว่าไปหาใน Google ก็ไม่เจอนะครับคือแปลกใจไงท่านผู้ชมหรือว่าน้องๆแปลกใจไหม เออมีแต่คนบอกว่าสิ่งมีชีวิตเมื่อหนึ่งร้อยล้านปีก่อนห้าสิบล้านปีก่อนมีหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือพวกไดโนเสาร์นู่นนี่นั่นแล้วช่วงเวลาระหว่างกลางอ่ะปัจจุบันกับอดีตก็คือประมาณ ห้าแสน ปีก่อนสิ่งมีชีวิตมีหน้าตาเป็นยังไงครับท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมพี่สงสัยมากครับแล้วก็อยากรู้มากๆเลยซึ่งพี่ก็เอาเรื่องนี้นะครับไปถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงงานนะครับที่พี่ทำงานเนาะหลายคนซึ่งไม่มีใครให้คำตอบพี่ได้เลยเพราะว่า มีเพื่อนบอกว่ามึงจะคิดทำไมให้ปวดหัวเขาตอบเงี้ย <laughs> เออแต่พี่อยากรู้ไงก็เลยแบบไป search ใน Google เนาะก็เขียนไปเลย สิ่งมีชีวิตเมื่อ ห้าแสน ปีก่อนนะครับก็จะเข้าไปที่หน้า Google ประมาณนี้นะพอเข้าไปปุ๊บพี่ก็อ่ะง่ายๆก่อนค้นหารูปพอเข้าไปที่รูปปั๊บ มันไปเจอเพียบเลยน้องๆคือเจอเพียบแต่เป็นพวกไดโนเสาร์นะครับอายุนี่ ห้าร้อยห้าสิบแปดล้านปีก่อนนู่นน่ะ แล้วก็ ยี่สิบล้านปีก่อนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้านปีก่อนคือมันไปไกลโขเลยและไอ้หนึ่งไอ้ห้าแสนปีก่อนที่พี่อยากรู้อ่ะพี่จะไปหาได้ที่ไหนใครรู้บอกช่องทางการหาหน่อยนะครับคือแบบอยากรู้มากแบบเอาออกจากสมองไม่ได้คือแบบเครียดอยากรู้อยากรู้มากอันนี้อยากรู้จริงนะย้ำอีกทีนะครับสิ่งมีชีวิตเมื่อห้าแสนปีก่อนใครรู้ว่ามันมีหน้าตายังไงรูปลักษณ์เป็นยังไงก็ เอาตัวอะไรก็ได้อะเอามาโชว์หน่อยคือแบบ หาไม่เจอจริงๆครับท่านผู้ชมครับคือ หาเจอแต่ <laughs> แบบเมื่อสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านหกสิบล้านอะไรแบบนี้ทั้งหมดเลยอะเออ คือแบบ พยายามนะแบบเนี่ยขนาดมนุษย์อะยังไปเจอนู่นห้าร้อยสี่สิบห้าล้านปีหรือว่าสี่ร้อยเก้าสิบล้านปีก่อนทำไมมันไม่มีห้าแสนปีก่อนบ้างอะนักวิทยาศาสตร์ครับผมอยากรู้ช่วงเนี้ยช่วงครึ่งระหว่างเรากับอดีตเนี่ยที่ท่านแบบไปรู้เรื่องราวของอดีตอะแล้วไอ้ครึ่งหนึ่งที่มันแบบผ่านมามันหายไปไหนท่านผู้ชมคืออันนี้พี่อยากรู้จักใครรู้บอกช่องทางการหาหน่อยดูคือบางทีพี่อาจจะหา ช่องทางไม่ถูกก็ได้หรือว่าอาจจะพิมพ์ลงไปแบบไม่ถูกก็ได้นะครับก็คือโจทย์อยู่ในหัวเลยคือสิ่งมีชีวิตห้าแสนปีก่อนมีหน้าตาเป็นยังไงคืออันนี้อยากรู้ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับพี่พิมพ์แบบนี้ไปจริงๆใน Google นะครับก็คือพิมพ์ไปว่าสิ่งมีชีวิตเมื่อห้าแสนล้านปีก่อน ซึ่ง ไม่ใช่ดิ พี่มั่วเอาใหม่ <laughs> สิ่งมีชีวิตเมื่อห้าแสนปีก่อนนะครับห้าแสนปีก่อน สิ่งมีชีวิตเมื่อห้าแสนปีก่อน นี่คือสิ่งที่พี่อยากรู้นะครับ แล้วก็หานะครับ คือเวลาพิมพ์ลงไปนะครับ มันก็ไม่มีอันไหนหัวข้อไหนขึ้นมาตรงเลยนะ มันจะมีหัวข้อหนึ่งนะครับของ ไทยรัฐ นะ ขึ้นมาว่ามนุษย์ยุคแรก สายพันธุ์ใหม่มีชีวิตเมื่อห้าแสนปีก่อน พอเราคลิกเข้าไปปั๊บ ดูแล้วก็ไม่เข้าใจ <laughs> มันเป็นแค่แบบรูปกระดูกฟอสซิลประมาณนี้นะ เออ แค่เนี้ย แค่แบบมีคนเอาพู่กันไปแบบอะไรเนี่ย พออ่านไปก็มนุษย์สายพันธุ์ใหม่เมื่อห้าแสน ปีก่อน แค่เนี้ยรายละเอียดนะครับ รายละเอียดก็ลงไว้แบบไม่ชัดเจนนะครับ ก็ไม่ได้มีใครแบบสแกนภาพออกมาให้เราเห็นนะว่าจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณไหนเนาะ ที่เหลือก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย คือไม่มีจริงๆ ขอรูปก็ได้ ก็ไม่มีอ่ะ มีแต่รูปอะไรของใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> รัฐบาลใหม่ <laughs> โอเค มันไม่ได้เกี่ยวกับที่พี่อยากรู้เลย เออ ถ้าน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ รู้นะครับ สำหรับแบบข้อมูลหรือว่ามีรูปสิ่งมีชีวิตเมื่อห้าแสนปีก่อนนะครับ ตัวอะไรก็ได้ ขอสักอย่างหนึ่งนะ เออ ฟอสซิลตัวอะไรก็ได้ เออ <laughs> ช่วยแบบส่งมา บอกหน่อยนะครับ ใต้คอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าเม้นไว้ให้หน่อยว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะครับ มันมีหน้าตาประมาณไหนเนาะ อยากรู้ อยากรู้จริงๆนะครับ อยากรู้มาก คือแบบถึงขั้นเครียด ไปถามคนนู้นคนนี้พวกรำคาญกันเลยทีเดียวนะครับว่า มึงไปเอาเรื่องอะไรมาใส่หัวเนี่ย <laughs> พอใส่มาแล้วเกิดความอยากรู้ พอเกิดความอยากรู้คราวนี้ก็แบบ มันเครียดครับ หาวิธี แล้วก็หาทางแก้ไม่เจอด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยแบบชี้แจงให้ผมหน่อย ผมอยากรู้จริงเนี่ย หรือไม่ก็หาช่องทางให้ผมหน่อย ผมอยากจะไป search ต่อแล้วก็ไปหาต่อเนาะ อยากศึกษาจะจะศึกษาต่อนะครับว่า สิ่งมีชีวิตเมื่อห้าแสนปีก่อนมีหน้าตาประมาณไหนเนาะ ก็วันนี้นะครับก็จะมาประมาณนี้นะ อยากจะถามน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ ที่แบบ พอจะมีวิธีแบบแนะนำให้พี่ไปหาไหมให้ผมไปหาไหมอะไรเงี้ย <laughs> โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็มาถามประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยากรู้มากๆ ใครรู้ช่วยแบบหาคำตอบให้หน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าคำตอบจะออกมาแบบไหนก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ วันนี้ผมพี่การนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครแบบหาคำตอบให้ได้ หรือใครหาไม่ได้ก็ไลค์ไว้ก่อนนะ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย